พูดจริงไว้ก่อน การพูดที่ดีไม่ว่าจะเป็นการพูดเพื่อสิ่งใดก็ตามสิ่ง สำคัญที่สุดก็คือ สิ่งที่พูดนั้นต้องเป็นเรื่องจริง และมีประโยชน์ต่อผู้ฟัง คงจะไม่มีประโยชน์อันใดเลยหากเราพูดจาได้สวยหรูน่าฟัง แต่สิ่งที่พูดนั้น กลับไม่ใช่เรื่องจริงก็ย่อมเสียเวลาเปล่าในการพูด ที่สำคัญยังกลายเป็นลดทอนความน่าเชื่อถือในตนเองโดยใช่เหตุ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการใช้หลักธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องที่เรียกว่า ปิยวาจา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการครองใจดน ปิยวาจาแปลว่าการพูดว่าจาที่ไพเราะฟังแล้วเกิดความชื่นใจเบิกบานใจ ซึ่งมือประกอบสี่ประการที่จะเรียกได้ว่าเป็นปิยวาจาก็คือ คำพูดนั้นเป็นคำพูดที่เป็นความจริง คำพูดนั้นเป็นคำพูดที่ไพเราะไม่หยาบคาย คำพูดนั้นไม่ทำร้ายจิตใจหรือก่อความเสียหายให้กับใคร ทั้งสี่ประการนี้อีกทั้งยังทรงตรัสด้วยอาการสงบและมีพระสุรเสียง ที่นุ่มก้องกังวานจับใจคนฟังเป็นอย่างมาก ที่สำคัญปิยวาจาของพระพุทธองค์นั้นประกอบด้วยด้วยกาลเทศะ ในการตรัสทุกอย่าง ทรงเลือกเวลาในการตรัสลอนเป็นอย่างยิ่งโดยบทสรุปนั้น การพูดที่ดีต้องพูดเรื่องจริงและมีประโยชน์ไม่ใช่พูดให้ไพเราะแต่ไม่มีสาระเพราะจะทำให้เสียเวลาและลดความน่าเชื่อถือของผู้พูดเอง ฝากกดไลค์ และกดติดตามช่องพ่อแค่บอก และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ